สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ วันนี้ลองเอางาน เพิ่งลองทำครั้งแรกนะครับ เป็นงานที่ เอาอะไรล่ะ เอากระดาษเนี่ยครับ เอาลอตเตอรี่เนี่ยนะครับ มาประกบ คืออย่างเงี้ย3 มิลนะครับ แล้วผมก็ ทาด้วย เรซินนะครับ แล้วก็ ทาเรซินทั้ง2แผ่น อันนี้1มิลนะครับ ไอแผ่นเนี้ย แผ่นหนาเนี่ยผมใช้3มิล 2.5 ถึง 3 มิล แผ่นเนี้ย1มิลนะครับ เอาเรซินนะครับ ทาแล้วก็ประกบแล้วก็หนีบไว้ แล้วก็มาตัดเป็นแกนกลางนะครับ ก็คือใส่กระดาษใส่ตัวเนี้ยนะครับ กระดาษอะไรก็ได้ ใส่เข้าไปตรงแกนกลาง ซึ่งไม่รู้ว่าผิดถูกยังไงไม่รู้นะครับ ลองเป็นครั้งแรก นะครับ ก็ทำออกมา <coughs> ได้ก็แบบนี้นะครับ วันนี้ลองเลี่ยมหลวงปู่ทวดดูนะครับ <coughs> ยังไม่เรียบร้อยเท่าไหร่นะครับ ตรงนี้กันน้ำได้ไหมกันได้ครับ แต่ถ้าเอาอะไรมางัดหลุดไหมหลุดครับ เพราะว่าตัวเรซินเนี่ย ตัวเรซินเขาจะติดกับตัวกระดาษ ก็คือซึมเข้าไปในตัวกระดาษนะครับ เรซินซึมเข้าไปในกระดาษ แล้วก็ ทำให้อะคริลิก 2.5 มิลกับ 1 มิลเนี่ยติดกัน เราทำเป็นแกนกลางนะครับ ก็คือเลี่ยมปกตินั่นแหละ ไม่มีอะไรมากหรอกนะครับ ถ้าใครเคยเลี่ยมปกติก็ จะไม่มีปัญหานะครับ <coughs> สมมุติว่าแผ่นตัวนี้คือ 2.5 มิล ประกบนะครับ คือทาเรซินผสม hardener อะไรให้เรียบร้อยนะครับ ก็ทาเสร็จก็เอากระดาษลงมาแปะนะครับ แผ่นนี้ก็ ทาเรซินนะครับ แล้วก็มาแปะแล้วก็หนีบไว้นะครับ ทีนี้ <coughs> มันก็จะไม่ได้สดแบบนี้นะครับ เพราะว่าตัวเรซินเขาก็จะซึมเข้ากระดาษนะครับ ซึมเข้าไปตัวกระดาษเลยล่ะนะครับ ทั้งหน้าทั้งหลัง นะครับ มันก็จะออกมาเป็นรูปลักษณะอย่างนี้นะครับ ทีนี้ถ้าจะโชว์ <coughs> เราก็ต้องวางตำแหน่งกระดาษให้ดีครับ ตัดขอบอาจจะตัดให้หนากว่านี้ ตัดให้ใหญ่กว่านี้นิดนึง เพื่อต้องการจะโชว์ลายของไอ้ กระดาษที่เราแปะเข้าไป นะครับ มันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ด้านหลังคุณยังทำไม่เรียบร้อยเท่าไหร่นะครับ ทำงานแรกรีบๆร้อนๆไปหน่อย ช่วงนี้อากาศร้อนด้วยนะครับ ปู่ทวดว่านก็จะเลี่ยมยากนิดหนึ่งอะตรงที่ คือเป็นพระกดมือนะรูปทรงเขาไม่ค่อยแน่นอนนะครับ หลังเนี่ยก็ขนาดก็จะไม่ค่อยเท่ากันเท่าไหร่หน้านูนหลังนูนนะครับ ก็จะได้มาเป็นลักษณะอย่างเงี้ยนะครับ ก็ไม่รู้ว่าสวยหรือเปล่านะเห็นเขาทำกันก็ลองดูนะครับ เผื่อเอาไปต่อยอดงานเพิ่งขัดยังไม่ได้เก็บ ยังไม่ได้เช็ดอันนี้ออกเลยนะครับ ทำเสร็จวันนี้ก็รีบไปปัดนะครับ <coughs> ทีนี้เวลาตะไบแต่งหูเนี่ยเราจะตะไบแบนไม่ได้แล้ว <coughs> เราจะตะไบแบนไม่ได้เพราะว่า ตรงนี้นะครับ เราใช้1มิลประกบถ้าเราตะไบ ลึกไปเนี่ยก็จะไปกินกระดาษขาดเข้าไป นะครับเราต้องการจะโชว์กระดาษเพราะนั้นมันก็จะออกมาในแนวมนๆอย่างเงี้ยนะครับก็จะทำเป็นหูคล้ายๆหูกลมนะครับ ตรงนี้จะแทงน้อยตรงนี้ก็ slope ไปหน่อยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เผื่อนะครับว่างๆก็ ลองทำดูนะครับ แต่มันจะใช้เวลานะครับใช้เวลาตรงที่ระหว่างรอไอ้นี่แห้งนะครับสมมุติถ้าลูกค้ามาสั่งแล้วก็ทำรอไปเลยเนี่ยยากนะครับไม่ได้แน่นะครับ ก็ ว่างๆก็คืออาจจะต้องติดทาแล้วก็ ทาเรซินแล้วก็ติดหนีบไว้นะครับหนีบไว้ให้มันสม่ำเสมอตอนที่ เอาเรซินมาทาเนี่ยก็ต้องปาดให้มันเรียบๆแล้วกระดาษวางนะครับ ก็ตรงนั้นก็ขึ้นอยู่กับประสบการณ์แล้วล่ะนะครับต้องค่อยๆทำไปแล้วก็จะรู้ไปเรื่อยๆผมก็เพิ่งลองทำเป็นครั้งแรก นะครับ เคยเห็นในเพจเขาทำมาก็เลยลองทำดูบ้างนะไม่รู้เขาทำแบบนี้หรือเปล่านะผมไม่แน่ใจนะครับ โอเคนะครับแล้วพบกันใหม่ถ้าชอบถูกใจก็ กดติดตาม นะครับกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับ กระดาษอะไรได้บ้างนะครับ อันนี้เลี่ยมใสธรรมดา นะครับอันนี้ก็เลี่ยมใสธรรมดาปู่ทวดนะครับ โลนไฟไม่ได้ใส่แว่นนะครับแกนกลางพองไปนิดนะอันนี้เลี่ยมไว้ใช้เองนะครับ เนื้อว่านนะครับเวลาเลี่ยมแล้วเนี่ยตอนเดินน้ำยาระวังน้ำยา เข้าแกน น้ำยาเข้าแกนแล้วจะเกิดอะไรขึ้น น้ำยาเนี่ยมันจะเป็นตัวทำละลายอะคริลิกหรือแผ่นตัวเนี้ย มันก็จะไปทำให้อะคริลิกเนี่ย ละลายอ่อน แล้วก็ไปติดกับ ตัวพระ เมื่อติดกับตัวพระเมื่อวันใดวันหนึ่งเราแกะผ้าออกมาเนี่ย มันก็เหมือนกาวติดพระครับออกยากนะครับก็ทำให้พระเสียหายเวลาแกะ นะครับ มีคนเคยถามว่า <coughs> เนื้อผงเนื้อว่านสมควรเลี่ยมไหม ถ้าเป็นพระแพงๆ จริงๆนะผมไม่แนะนำให้เลี่ยม เพราะอะไร เพราะเลี่ยมแบบนี้อยู่ถ้าเกิน10 ปีเนี่ย ข้างในมันสุญญากาศ เนื้อพระจะหลุดลุ่ยมาเป็นผง นะครับ พระที่เกิน10 ปี รู้ได้ไงเกิน10 ปีก็ลองสังเกตดูก็ได้ พวกห่วงพวกอะไรจะเหลืองๆแตกลายงาเก่าๆอย่างเงี้ยนะครับ พระพวกนั้นนะครับ เป็นเนื้อผงหรือเนื้อดิน หรือเนื้ออะไรที่กดได้ไม่แน่นนะครับ ที่ไม่ใช่เนื้อดินเผานะ นานๆไปแล้วพระเขาจะหลุดลุ่ยเป็นผง เนื่องจากข้างในเนี่ยเป็นสุญญากาศ วิธีการแก้ก็คือ เจาะให้อากาศเข้า สมมุติว่าเลี่ยมไปนานๆนะครับ หลายๆปีแล้ว เจาะให้อากาศเข้า ทิ้งไว้สักอาทิตย์หนึ่ง กรณีที่ท่านจะแกะพระนะครับ หรือมีพระลูกค้าเนี่ยเอามาให้ท่านแกะท่านระวังนิดนึงนะครับ พระที่เลี่ยมมานานๆแล้วเป็นสุญญากาศเนี่ยนะครับ ถ้าไม่มีอากาศเข้าไปเลยเนี่ยพระจะอ่อนหลุดตัวได้ง่าย ก็วิธีการคือใช้ อะไรก็ได้เข็มหรือเหล็กแหลมๆเผาไฟแล้วก็จิ้มจิ้มให้อากาศเข้าไว้ทิ้งไว้นะครับ ผมมาทิ้งไว้เป็นวัน 2-3 วันนะครับ ทิ้งไว้เป็นอาทิตย์ จนมันเซ็ตตัวแล้วผมค่อยแกะพระออกนะครับ ถ้าแกะออกมาเลยเนี่ยเสี่ยงนะครับ เสี่ยงต่อพระเสียหายนะครับ อันนี้ก็ฝากไว้นะครับเผื่อมีประโยชน์ แล้วพบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ